โอ้ยอยู่กูมึงเนี่ย เต้าหู้เค็ม
เนี่ย
อยู่ กินอยู่ข้างนอก
สีเดือนเนาะค่อยๆเนาะ
หกสูง
เจ๊
ว่า
ห้าสองห้าสามกับหกสูง อยู่ต่ำเอียว ห้าสองห้าสาม กับหกสูง
ห้าสองห้าสามหกสูง
อยู่ต่ำเอียว
อยู่ตามเดียว
หกสี่พร้อมขายหกเลย
หกสี่
เอออยู่ต่ำเอียวอย่างเดียว
เปิด
หนึ่งสองสามสี่
เจ้าฟังดีๆนะข่อยเมา
โอ้โหเดี๋ยวอยู่ตามเดียว
เอออย่าจะจับมั่วนะ
อืม เดี๋ยวสิจับกินเดี๋ยวบัดนี้
ห้าโอ้ย เสียห้าสองห้าสองจากใบ
ห้าห้าสอง
สาม
สามใบ
สามใบ
เรียบ
คือออกแบบนี้วะ
พระนคร
เราแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
โอ
มันต้องมีมั่งแล้ว
้เป็นหมื่น
มัน
หมื่นแปดเนาะ
อืม
อ่าเขย่าดีใช่ปะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดอ่ะห้าสอง โอ้
อ้าวดู
แงกออกให้ยังเขย่าติดติดนะดีแล้ว
สูงกัน
ต่ำ ต่ำสี่กับต่ำสามนี่แหละวะ สี่สาม ยังน่ะ
ยังเนี่ย เอียง
สามสี่
มันลงแล้ว
สามสี่เอาเอามาลงเลยมาเอามาเดี๋ยวเขาจะยุดตามเดียวก็ได้ อืม เจ๊ให้ว่าเกินหกใบ เอาฟังเอาบ่
อืม
นิ่งนะเนาะ เจ๊ฟัง
มา
หนึ่งสองสามสี่อยู่คือเก่า
อืม
นอกนั้นเอาหมดเลย
ข่าวนี้มัน
ตามเดียวเต็งต่ำ
อืม
ตามเดียวเต็งต่ำ
มันเดียวเต็งต่ำ
อืม หามออกหาสองสองคือเก่านะ
เจ้าเปิดประมาณมาคอยสิเปิดเอง
นี่
เอา
นี่เต็งต่ำมันบ่
แม่นตามเดียวเต็งต่ำ
เต็งหาขึ้น
เออ
เอาไหม
เอามาใส่ต่ำ
อืมเอาไป
อืม เปิด เรียบร้อย
บอกแล้วเจ้าเปิดมันบ่มาให้เปิดจังมา
ตำเอียวเต็งตำข่อยเสียตำหาหาซี่เท่าไหร่
หกใบจ้ะ
บ่ได้บ่เสียได้เจ๊
อืม
เดี๋ยว มันอยู่ตำเอียวหาสามบ่ เออ อยู่เอียวเดียว
เดียวเดียวไป
แม่นก็ตำเอียวก็ยังวะเจ้า
กินเลยเนี่ยโอ้กินอยู่เป็นตัวนี้ไว้
เจ้าฟังเนี่ยย้ำข่อยบ่แหม่
อันนี้กิน
อืม
อืมตำซี่ถือเออ
อันนี้กิน มันไม่ติดตาม
อืม
สุดท้ายข่อยได้เพราะว่าข่อยลงทุน
เต็งเข้ามา
เอาไปเลย
สี่ต่ำเข้าไป
ของข่อย ของข่อยเบิดอันนี้ สี่สามข่อยก็เอาใส่ตำเอียว <laughs> เป็นดีเลยอันนี้ เท่าไหร่
ยี่สิบเก้าใบ
ยี่สิบเก้า
ห้าหมื่นแปด
ห้าหมื่น ห้าหมื่นแปด
ห้าหมื่นแปดเจ็ดหมื่นแปด เป็นเก้าหมื่นแปด โอเคไหม
ห้าหมื่นแปดกับอีกสี่หมื่นก็เป็นเก้าหมื่นแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอเค
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หาสี่เจ้าเท่าไหร่
หกใบ
แปดเก้าสิบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดพัน
อันนี้ แปดพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
เอาออกสองพัน อืม
อ่ะเนี่ยสามหมื่นหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ห้าหมื่น
เจ็ดแปดเก้าสิบ
หกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ดหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แปดหมื่น เก้าหมื่น
เรียบร้อย
ตัวอื่นมาถึกเนาะบ่มีไผถึกเนาะ
มันไม่ควรจะเสียเงินเนี่ย
บ่เสียจั่งใด คันคนแม่นมาลงน่ะ เรียบร้อยเอาบ่นี่
อ่ะ
จัดไป
คานละหกใบโต๊ดยาวสิบใบ ยี่สิบใบแล้วแต่
บ่รอดหาสองสองนะ หกสามติ่งสองไปโลด แน่เอาปล่อยปล่อยให้ลงหาสอง ข่อยลงหาต่ำเป็นของข่อยได้ปั่นถึง
ถอยย่ำใดได้ย่ำนั้นไปเต้
เออ หกสามสรุปแล้วสองสองเสียเนาะ
อืม
กลางหาตามบัดนี้แนวข่อยสิมันเอาฟังเลยเจเด้อที่เกี่ยวกับเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยจะเอาแค่นี้หกสามหกสี่หกสูงเอาเอาเอาอันที่มีหกอ่ะผ่าปาก
อืม
ตัวเต็งไว้คือเขา
อืม
เอาแค่นี้หกสามหกสี่หกสูงหกสองอยู่ต่ำสามต่ำเอี่ยวอย่างละครึ่งแค่นั้นแหละเรียบร้อยสามกับเอี่ยวแล้วมันจะเหลือไปซ้ายต่ำสามต่ำเอี่ยวอย่างละครึ่งอันนี้ขึ้น
อืม
ได้เด้อ
เจ๊กินเสียงซอก็กินไปเจ๊
เจ้าเอามาจากไสเหรอ
ไปยักจากเต็งหาเจ้าไปกักหกสามทั้งหมดสามหมื่น
เอา นะสองหมื่นเอาไป
แล้วอีกหมื่นหนึ่งเนาะ
อืม
เก้าใบอันนี้แปดใบ
อืม
แปดสามยี่สิบสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่
อ่ะสักหกสามครบแล้วบ่เจน
หก
เรียบร้อยอีกแล้วเอาวะนี่
ถือที่หาหกใบไม่เท่าไรหรอก
ออมมือให้อยู่บ่บ่ออมดอก
ไม่ต้องอมหรอก
บ่ออมเอาทุกเปิด <laughs> อันนี้ตัวสี่สอง
ฉันต้องกินแน่นอน
เอียว
เจ๊ของน้านีมด้วยเจ๊
นี่ไปใส่ละเก็บผมอยู่ไปเอาของ
นิ่งยัง
ยัง
ดูดฝุ่นอยู่ข้างล่างใส่มาไหวเอาไปดูดโดดไม่เคยได้ดูจักเทื่อแล้วมาดูดฝุ่นนี่
เอาฟังนะเจเด้อ
ดูดผม
ฟังที่คอยสิบอกสี่สองกับติ่งสี่อยู่คือเก่านอกนั้นเอาหมดเลยเอาหมดนะ
อืม
ยิงแดงกักสี่ต่ำ
โอเค
ยิงแดงกักสี่ต่ำ
อืม
เอาเปิดเบิ่งดู
สิเหม็นปานนั่นติ
ว้ายลองเบิ่งเถอะแม่เจ้า
มา มาใส่หกไปละเงินนะ
สิบเอ็ด
ยิงแดง
ยิงเนอะ
ยิงแดง
กับตีต่ำ
ยิงไปเลยยิงแดง
อยู่ใส่วะ โอ้ยเห็นแดงอยู่ครับอีหยังคือมาจั่งซี้วะ
ยิงไปเลย ยิงแดงยิงไปเลย
ป้าสิบเอ็ดเอาสิบเอ็ดมากิน
ปาดหาเอือ
โอ้ยิงแดงข่อยเกลี้ยงเลยวะ
เหนื่อย
เลยอย่าง
ออกออกขาวๆอยู่
แม่นอยู่บ่
แม่น
แม่นบ่
อืม หนึ่งเข้าสู่
ใครเอ่ย ใครบอกมาสิ บอกชื่อมา เธอเป็นใคร
ออกออกขาวขาวอยู่
เอาแนวนี้มาหน่อยเจ๊ เต็งหาอ่าคานมาอีกตัวหนึ่ง
เข้าน้ำก่อน ต่อให้ก่อน
หาสี่ วิ่งหาอย่างเดียวเลยครับ หาสี่หาสามหาสอง ว่ามีหาว่ากินเขาแต่
ไม่ได้กินเนี่ย
เอาฟังเจ นี่เด้อ
อันนี้สีสูงเหรอ
ครับแม่นสี่ศูนย์
ฟังตัวที่พอจะเอา สี่สามสี่สูงสี่ห้าหก ไปอยู่หกสูง เท่านั้น ไม่ต้องจับหรอกเอาไว้หันละเออ ไปอยู่หกสูง
คิดได้ยังไง
สอง
หกสูง
เอาล่ะนะถือ หาสองเต็งหานอกนั้นเจ้ากินไป
ถึงยัง
กันซื้อหรอกไอ้หกสูงนะ
กินเบิร์ดเลย
กินไปเนี่ยเต็งหาต้นหาสอง
กินเบิร์ดเลย
ไปกินดิล่ะ เออจ่ายมัน
สามหมื่น
อืม
ห้าหมื่น
อืม
แค่นี้
อืมทำนี่ละไม่เอาอะไรหรอก
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาอะไรกันสิโอ้โอ้ย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ยกหมื่นสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
รวมกระเป๋าหมื่นสอง
อืม
รอบหน้าอีกกระรวงอีกห้าพัน
อืม <laughs> กินเท่าละหน่อยนะเย็นเนาะยังมาเบิด
รอบที่มาสันจิตไปหมดเกลี้ยงแพง
เอ๊ะกันออกจังสันก็ได้กินอยู่เนาะ เรียบร้อย อุ้ย
กลาง
ออกอย่างมันเลยค่ะ
ออกหาสองสอง
อีกแล้ว ก็ออกอยู่แค่หาสองสอง
ออกดีดีเต็งหาอีกที่ก่อน
อืม
หาเอี้ยวก่อน ซ้ำนั่นนะ โอ้ สามเอี้ยวเท่าไหร่หาใบ หาสี่เอาเพิ่มอีกใบหนึ่งเป็นหกใบ หาสี่เอี้ยวตานี่
นี่แหละวะ
ลิ้นเรียบร้อย
เมื่อหนึ่งมันออกยังก่อน
พุ่นนะข้าไปของนางไม่ใช่รู้น้ำติดดอก
ข่อยบ่บอกอยู่ในใจข่อยนี่ละ <laughs> แหน่คือบอกเพิ่น
หาสองสองให้ดีมาหนึ่งค่ะ
<laughs> เพิ่นเขย่าเพิ่นยังสิถามหมู่อยู่
ทำภาษา
เอานิ่งยังนี่
ยิ่งก็
นิ่งแล้วเนาะ ฟังได้เจเด้อ
อืม
โอ้ยข่อยข่อยเอาแต่ สองอันนี้ละเนี่ย สี่สามห้าใบเด้อ หกสาม สามใบ
แมน โต๊ด
หกสามเนาะ เปิด
เปิดเนี่ย
โอ้ยเห็นหกกับห้าล่ะ
เออ คือ
ถือข่อยคือเก่าหนีบ่รอด
เอาไปเอาไป
เต็งหาต้นหาเอี้ยว
หาเยี่ยวกับว่าใจ
เอ อ
แบ่งกันคนละสองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออมา กำไรสามหมื่นก็พอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขาดทุนทีละหมื่นสองหมื่นสอง
<laughs> เออก็ซ้ำนี่เราบ่ต้องเอาหลาย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ขาดทุนทีละหมื่นสองหมื่นสองสองเที่ยวก็สองหมื่นสี่เลย
<laughs> เนาะเจ๊เนาะ
ก็บอกเสียดายก็สร้างมันดอก
แม่นอยู่ดอก
เสียเป็นแสนผู้ว่า
อืมแม่นข่อยก็สิเอาซ้ำนี่แหละ เอาหลายๆเจ้าสิบ่ชวนข่อยมาเล่นอีก
บาดนี้จะสิแกงแพงบาดนี้
กินน้อยๆกินนาน
เรียบร้อย
เรียบอะไร
ๆเธอ
เต็งห้าอีก เต็งห้าต้นหาสอง ข่อยว่ากินสามหมื่นข่อยก็กินสองหมื่นแหละ <laughs> กันถึกเต็มก็ห้าหมื่นหมดแล้วบัด
กดรีโมทนี้ก่อน
อย่าเข้า เอานี่ เซลเซลตำสองเนาะ
สอง อืม
มันยังว่าจังซี่มันเซลโพด น่าสิมาอยู่ดอกสองกับห้า
อืม น้อยเลย
เอาแต่สองเอียวกับสามเอียวเนี่ย หกใบ
สามใบ
สามใบเด้อ เกี่ยวกับสองบอกสี่สาม เอาเปิด
เปิดทองยืนขาขึ้นมาอัดมาซะ
อืม
เปิดทองยืนขาขึ้นมาอัดไปเลย
สามเอียวแล้ว
สองมา
เอาละ
ว่าจังวะ
จังบ่บาน
นางบ่บาท
เสียสามเอียวสามใบบ่เป็นหยังกำไรอยู่
อืม
ทุกอย่างอยู่ที่เดิมเลย
เอ็ม
โอ้เพิ่นเอาเต็งหาไปมากิน เต็มเต็มเลยวะ ได้ทุนขึ้นบ่เนาะ หาสองเต็งหา
ของไฟสิบใบ
ไม่ค่อย
สามต่ำดิ
ของข่อยตามตาม
เอาข้างจังๆนึกว่าถือ มาถือดิ
ถึกยากอยู่
นี่
ถึกยาก
ถือ
สามใบ
ถือสามใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เพราะอันโยงกันอยู่เหมือนเบิดนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ได้หมื่นแปดเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยว
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด
หมื่นแปด
แปดเก้าสิบ
ได้ทุนคืน
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป มาแล้วก็ไป จบหรือยัง
เท่านั้นตัว
เป็นคนเขย่าบ่ได้เงินมา
เสียเท่าละหน่อยก็ยังดีเนาะเจเนาะ
บ่ว่าดีแล้ว บาทดิเสียแต่น้อยยังดี
<laughs> ชักแล้วก็ยังว่าเสียเท่าละหมื่นกว่าหมื่นกว่าก็ยังดียังวะ
แต่ยังดีกูเสียดายอยู่เนาะ
เออก็ยังวะเนาะเจเนาะ
บ่
มันอาจสิยังนะตัวหนึ่งเนาะสี่เนาะ ตัวสี่สาม
เมื่อวานนี่ขี้ขัน ใจมือนี่ขึ้นมาแดงปุ่นเลย
อืม
กินยากาแฟลงปลาสาว อยู่ซื่อๆก็คันอยู่
ฟังเด้อเจเด้อ
นี่ บ้า
ฟัง เนี่ย สี่สามกับหาสี่นี่บ่เอา นอกนั้นเอาเบิดเลยยิงแดงกักสี่ต่ำ
อืม
ยิงแดงกักสี่ต่ำนะ เฮ้ยสี่สองบ่เอาสี่สองสี่สามห้าสี่ไม่เอา นอกนั้นเอาหมดยิงแดงกักสี่ต่ำ
อืม
สี่สองบ่เอาหาสี่สี่สามบ่เอายิงแดงกักสี่ต่ำเต็งสี่ข่อยเจ้าเสียเด้อเจ้าสอมมาเด้อ
อืม อืมสอบสองหมื่น
สอมมาอีกสองหมื่น สี่ห้าหกเท่าไหร่นะ
สี่
สี่ใบ
โอเค
หาสองเขา
หาสองเท่าไหร่
สองสี่
สี่ใบ
โอเครู้เรื่องเดี๋ยวเอ้ยบ่ได้เอาบ่ได้เอา
หาสี่ ไม่ได้เอา
เกี่ยวกับสี่เนี่ยซุมนี้บ่ได้เอา
นี่ไม่ได้เอา นี่ไม่ได้เอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสอง
ห้าใบ
สามเอา ตัวนี้ขาดทุนรายละบาท
<laughs> กูว่าเดี๋ยว
รายกูเริ่มแล้วดิ ขาดทุนอยู่สองหมื่นกว่าบาทตอนนี้
เดี๋ยวมานี่หมื่นหนึ่ง เป็นสองหมื่น
สี่ห้าหกเท่าไหร่
สี่ใบ
สี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะไป ไอ้ห้าสองเท่าไหร่
สี่
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบไป
เดี๋ยวนี้อีกอะ
แบบนี้ก็มี
แบบนี้ สามเอี่ยวเอี่ยวเต็งเอี่ยว เสร็จแล้วแนวนี้ไปใส่เบิด
ไม่ได้ออมคางออมคาอยู่
เต็งเอี่ยว สามเอี่ยวนี่บ่เอาหรอกอันตรายเนี่ย
สี่
เอาไปสิ
เอาไหมเนี่ย เยี่ยวจอน
เอาฟังเด้อนิ่งยัง
อืม
เด้อเจ้ตัวที่บ่เอาหนึ่งสองสามบ่เอานอกนั้นเอาวนเลย ผ่าปากเต็งต่ำ ผ่าปากเต็งต่ำ
อันนี้สามสี่ป่ะ
อืม เอาเบิร์ดบ่เอาแต่ตัวนี้สามอันนี้
อืม ไว้มันวางไว้มีเสื้อ
ผ่าปากเต็งต่ำ สามสามเอี่ยวมา ผ่าปาก
บ่ได้จ่อยห้ามเอ้ย กากสีต่ำยังสิได้
ผ่าปากเต็งต่ำ เนี่ยตัวนี้เต็งต่ำตัวนี้อยู่นอกนั้นเอาไปเลย สี่สามสี่สองเออ กินอันนี้ก็กินตัวนี้ก็กิน เออ ก็สิจ่ายหน่อยจักหน่อยละเจ๊ก็ได้เจ๊เนาะ
มากากสีต่ำก็ได้เงินแล้วว่ามันติดเอียวไว้ให้เพื่อนนั่นน่ะ
สิบเจ็ดแปดใบเด้อ
โอเคแปดใบ
อืม แปดใบสิบเจ็ดเลย
เดี๋ยว ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอากินตัวนี้
นี่เราสิจ่าย
เนี่ยเจ้ากระจายมาอันนี้มันเก่าเลยหนึ่งสอง
สิจ่ายมันใส่นี้
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอันนี้มันเก้า
พอเข้าใจ
อืมอืมเอาสนะเข้าใจก็เข้าใจแล้วแต่
พอก็สิจ่ายแปดใบเข้าใจบ่
ก็มีเจ็ดใบ
เออนั่นแหละถูกต้องต้องเพิ่มมาอีกเจ็ดเป็นวัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด
เนี่ยปานนั้นว่าเข้าใจนี่เจะนับมานี่เอา แปดสามยี่สิบสี่ จ่ายมาสองหมื่นสี่
แปดสามยี่สิบสี่
เออ ปานนั้นว่าเข้าใจ
เอาก็เข้าใจเลยจะไปผิดเขาของก็ผิดก็ผิด
เอา โอ้
เอานับเอาแปดสามยี่สิบสี่จ่ายไปยี่สิบสี่
เขาเข้าใจว่ามันสิบเจ็ดใบของแปด นี่ดีเก้าก็สิจ่ายเพิ่มไปอีก ให้มันถึงยี่สิบสี่ใบ
อืมเพิ่นเอาไปใส่ตำในกินเลยนะเอามากักสีตำนะก็ได้เงินได้ว่ะติดเอียว
ต่อไป เออ